สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจ้อีกแล้วในช่องเจ๊แพรวเดลี่นะคะ กลับมากันอีกแล้ว คลิปนี้เจ้ก็จะมาพูดคุยเมาท์มอยถึงกับเรื่องสุขภาพความงามของเจ้นะคะ ว่าเจ้ไปทำอะไรมา แล้วก็ประสบการณ์เกี่ยวกับการโบท็อกซ์ครั้งแรก การฟิลเลอร์ครั้งแรกนั้นเป็นยังไงนะคะอ่ะไปรับชมรับฟังในช่องเจ๊แพรวเดลี่กันเลยค่ะ ก่อนไปทุกคนอย่าลืมกด subscribe ที่มุมขวาให้เจ้ด้วยนะคะ กดติดตามเจ้ด้วยเป็นกำลังใจให้เจ้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะไป เอาละค่ะ ช่วงระหว่างพูดคุยอาจจะมีเสียงสอดแทรกเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่ไปไกลนะ อ่ะไม่ต้องเป็นไร <laughs> ก็เป็นธรรมชาติเอาแล้วกันเนอะ ธรรมชาติบ้านๆสำหรับเจ้แล้วกันนะคะ ก็อ่ะเริ่มแรกเดี๋ยวเรามาเล่ากันถึงเรื่องโบท็อกซ์เลยดีกว่า เออวันนี้อาจจะเป็นทรงผมที่แบบสั้นลงแล้วก็ผมฟูฟ่องเป็นยองแยนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทำผมทรงนี้แหละ อยากอัดคลิปเมาท์มอยมากนะคะ เริ่มแรกเจ้รู้สึกว่าเจ้มีปัญหาเรื่องตรงเนี้ยคือใต้ตา คือไม่มีอะไรหรอก คือรู้สึกอยากจะลองฉีดโบท็อกซ์นิดนึง อยากจะรู้ว่าประสบการณ์ในการฉีดโบท็อกซ์ครั้งแรกนั้นมันเป็นยังไง มันเจ็บแค่ไหนนะ รู้สึกว่าอยากจะเก็บประมาณกรอบหน้า กรอบหน้าประมาณนี้ ให้มันดูแบบเออ ดูมีความตึง ดูมีความแบบ เออ ไม่มีอะไรหรอก คือฉันอยากจะทำความสวยแค่นั้นแหละ ฉันก็เลยไปปรึกษาหมอ ก็คือตรงดิ่งไปที่คลินิกของจังหวัดชัยภูมิ คลินิกนึงแล้วกัน ไม่ขอ ไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะ ก็ไปปรึกษาว่า เอ้ย เนี่ยพี่อายุประมาณนี้แล้ว แล้วพี่อยากจะทำแบบทำนุ่งทำหน้า อยากทำโบทงโบท็อกซ์ หรือทำอะไรก็ได้ ปรึกษาหมอนิดนึงว่าหมอจะให้พี่ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปครั้งแรกหมอก็จะประเมินรูปหน้าของเจ้ก่อน ก็จะถามอายุแหละว่าเจ้อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย เจ้ก็บอกไปอายุเท่านี้เท่านี้ เสร็จแล้วหมอก็จะให้เรายิ้ม อืม ให้เรายิ้มเต็มๆนะ ยิ้มแบบเต็มๆเลย ยิ้มแบบ เออ ให้เห็นฟัน ให้เห็นอะไร ยิ้มเต็มๆ แล้วก็เขาจะดูว่าประเมินว่าตีนแปดตีนกาของพวกแกเนี่ย ของ ของคนไข้ของเราเนี่ย มันมีเยอะประมาณเท่าไหร่ มันมีแบบ เออ ประมาณตีนอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตีน แปดขา เจ็ดขาก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเจ้อะโชคดีหน่อย คือเจ้เป็นคนที่ใช้สกินแคร์ค่อนข้างจะเยอะ คืออันนี้หมอพูดเองนะ คือเป็นคนที่ผิวหน้าค่อนข้างจะโอเค ผิวหน้าจะแบบความเติมเต็ม ความเต็มอิ่มของใบหน้าเนี่ยมันเยอะ พวกรอยหงรอยเหี่ยวเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หมอก็เลยแนะนำว่าเจ้ไม่ต้องเอาถึง ร้อย ยูหรอก ก็เอาแค่ ห้าสิบ ยูก็พอ เออ ลืมบอกไปว่าโบท็อกซ์เขาจะมีประมาณ ห้าสิบ ยู แล้วก็ ร้อย ยู ร้อย ยู นี่จะทั่วทั้งหน้าเก็บกรอบหน้า แต่ ห้าสิบ ยู ก็จะพอที่อะไรเงี้ย ก็เลยเอาอ่ะ ห้าสิบ ยู นะ อันนี้โบท็อกซ์มันมีทั้งตัวยาจากประเทศเกาหลี แล้วก็ตัวยาจากประเทศฝั่งยุโรปนะ ก็ทางฝั่งยุโรปเคยปรึกษาคุณหมอทีนึงว่าทางฝั่งยุโรปแตกต่างกับฝั่งเกาหลียังไง ทางฝั่งเกาหลีเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ไม่นาน ความเต่งตึงจะอยู่ได้แค่ไม่นาน แต่ถ้าเกิดฝั่งทางยุโรปแล้วความเต่งตึงจะอยู่ได้ หก เดือนอัพถึงปีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดฝั่งเกาหลีเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือนอะไรเงี้ย ช่วง long time ของมันก็จะแตกต่างกันนิดนึง ก็ลองเลือกดูเอา แต่ถ้าเกิดฝั่งทางยุโรปอะราคาก็จะอัพสูงกว่าทางเกาหลีนะ ก็ ต่างกันอยู่แหละ ก็ลองไปเล่นลองไปดูกันเอา แต่สำหรับเจ้แล้วเจ้เลือกข้างฝั่งเกาหลี <laughs> งบประมาณฉันน้อยไง ฉันก็เอาอ่ะฝั่งเกาหลีแล้วกัน เข็มมันจะเป็นแค่เข็มคล้ายๆอินซูลินเนาะ เข็มแบบหัวเข็มจะเป็นแบบแค่เล็กๆนิดเดียว แล้วก็ตัวเข็มก็จะเป็นแท่งๆยาวๆนิดนึงอะไรเงี้ย เลือกเอา ห้าสิบ ยูแล้วกัน เพราะเจ้มีปัญหาตรงแค่ตรงรอยหน้าผากก็นิดเดียวเองแกน้อยมาก แล้วก็รอยตรงนี้นิดเดียว คือไม่เยอะไม่เยอะมากอะไรเงี้ย แต่เจ้จะมีปัญหามากที่สุดก็คือตรงนี้ถุงใต้ตาจะค่อนข้างจะเยอะ คือถ้าเกิดถุงใต้ตาเยอะ มันจะส่อแววถึงการเป็นโอนโอน aging อ่ะ เออทำให้เราดูคือมันจะดูแก่ก่อนวัยเยอะอะไรเงี้ย อ่ะเจ๊ก็เลยอ่ะแล้วหมอแนะนำให้พี่ทำอะไรอะไรเงี้ย หมอก็แนะนำเพิ่มอีกตัวนึงก็คือทำทำฟิลเลอร์ทำฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ใต้ตา เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงอะไรเงี้ย หมอก็บอกว่าเออก็เป็นการฉีด ฉีดพวกเอ่ออะไรอะยาเข้าไปใต้ตาตรงนี้ทำให้แบบมันจะดูตรงเนี้ยมันดูเต่งตึงมากยิ่งขึ้นทำให้มีไม่มีรอยโปนอะไรเงี้ยแล้วฉีดเข้าไปมันก็จะไม่มีก้อนไม่เป็นก้อนไม่เป็นก้อนอะไรที่แบบเหมือนทุกคนฉีดไปอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออก็น่าสนใจก็เลยอ่ะหมอเท่าไหร่หมอก็คิดราคามาปุ๊บตอนเห็นราคาครั้งแรกนะแกฉันก็บอกโอ้โห เอาไงดีอะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะเอาก็เอาก็เลยฉีดดูเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่า before ก่อนที่เจ๊จะฉีดเป็นยังไงอ่ะ ไปดูกันมาแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ before ก็รู้สึกว่าหน้าแบบฉันโอนจริงๆ หน้าโอน aging มาก ก็อาจเตรียมพร้อม เขาก็ให้น้ำแข็งมาประคบหน้า ประคบไว้แบบนานมาก นอนรอหมอแบบนานมาก ประคบหน้านานจริงๆ แล้วก็ ห้า นาทีมั้งอะเจ๊นึกนึกได้ก็ประมาณห้า สิบถึงสิบห้า นาที ฟังเพลงไปหลายจบมาก <laughs> แล้วก็เขาก็จะมียาเป็นยายาชาเนาะ เป็นยาทายาชาที่แบบทาทั่วทั้งหน้าอะไรเงี้ย ถามว่ามันช่วยอะไรไหมยาชากับน้ำแข็ง น้ำแข็งอะอาจจะช่วย ยาชาไม่ได้ช่วยอะไร เพราะมันไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> ตอนแรกหมอจะจิ้มแบบโบท็อกไปก่อน เออไม่ใช่จิหมอทำฟิลเลอร์ก่อน ฟิลเลอร์คือการฉีดเข้าไป เจ๊ก็กลัวเกร็งด้วยความไม่เคยฉีด เขาก็หมอก็บอกว่าไม่เจ็บนะพี่ มันเป็นฉีดเข็มทู่ๆ เข็มทู่ๆที่ฉีดเข้าไป แล้วก็ค่อยๆเร่งยาแล้วก็ออกมา เออบอกเลยว่าฟิลเลอร์ไม่เจ็บจริง คือไม่เจ็บแต่เรารู้สึกเราเกร็งเกิน คือไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ ฉีดไปครั้งแรกหมอก็จะให้ดูเลยว่าข้างนี้กับข้างนี้มันดูแตกต่างกัน มาบอกแล้วกันว่าเจ๊รู้สึกแตกต่างกันไหมนะ ก็หลังจากฉีดฟิลเลอร์เสร็จแล้วก็เว้นช่วงไปแป๊บนึงก็มาฉีดโบท็อกซ์ โบท็อกซ์ก็จะเป็นเข็มอินซูลินที่แบบเข็มฉีดน้ำตาลนะนึกออกนะ ถ้าเกิดใครหาหาไม่เจอก็ไปดูเข็มที่แม่ พี่น้องมีฉีดเบาหวานก็ไปดูกันว่ามันเป็นเข็มลักษณะอย่างนั้นแหละ ก็เขาจะจิ้มจิ้มเข้าไปจุ๊บโบท็อกซ์ถามว่าเจ็บไหม ฉันบอกเลยว่าเจ็บจริง โบท็อกซ์เจ็บ เจ็บเหมือนแบบ เจ็บเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะแต่ไม่เจ็บเหมือนกับฉีดยาวัคซีนวัคซีนนะ เจ็บเหมือนประมาณว่าเข็มมันทิ่มเข้าไปในหนังอะแก หนังเข้าไปแบบปุ๊บแต่หมอเขาเร่งยาเร็วมาก เร่งยาแบบปุ๊บเร็วมาก ก็แบบเออทำแป๊บๆเดียวก็เสร็จ เรารู้สึกว่าโห เงินเราเสียไปตั้งหลายบาท จิ้มแค่เนี้ยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบ เออ ฉันก็เสียดายตังค์นะ ฉันก็แบบ เออ อะ ไม่เป็นไร ก็เก็บกรอบหน้าทำอะไรเรียบร้อย ก็ผ่านไป ทีนี้มาทำฟิลเลอร์ หมอว่ากลับไป กลับไปบ้านพี่อย่าเพิ่งอาบน้ำอุ่น อย่าเพิ่งทำอะไรกับหน้านะ ก็แบบล้างหน้าด้วยทำน้ำปกติธรรมดา แล้วก็แบบ เออ เขาให้ยากลับมากินเป็นยาลดบวมกับยาแก้ปวดเนาะ ดีอย่างหนึ่งคือเจ้ไม่มีอาการบวม แล้วก็ไม่มีอาการปวด คือเจ้รู้สึกว่า ฉันรู้สึกว่า โอ๊ย คุณพระ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปหลังจากที่เจ้ทำมาดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ อ่ะ ไปดูกันหน้าฉันทรมานมาก ไม่มีอาการอะไรเลย อ่ะ กลับมาบ้านรู้สึกว่าเขาให้เปรียบเทียบกันดูนะ คือถ้าเปรียบเทียบกันนะแก นี่เห็นไหม เจ๊ก็ยังรู้สึกว่าเจ๊ก็ เนี่ย มันปรากฏว่ามันเป็นรอย คือเวลายิ้มหรืออะไรเนี่ยเห็นไหม มันก็ยังจะเป็นแบบ เป็นอย่างเงี้ยอยู่ คือมันผลข้างเคียงมันมาเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบเหมือน เหมือนรอยที่จนฉีดเข้าไปแล้วมันเป็นปูนๆอย่างเงี้ย อืม เนี่ย คือฉันก็รู้สึกว่าฉันจะไปแก้ยังไงดีวะ อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าประสบปัญหาตรงที่ว่าใต้ตามันมีร่องรอยอย่างเงี้ยอยู่ ก็เลยรู้สึกว่า อืม เดี๋ยวคงไปแก้ใหม่ ถามว่าโอเคไหมกับการทำฟิลเลอร์ครั้งแรกก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่ามันยังแบบ มันยังไม่หาย มันยังแบบดูไม่ มันก็ยังเป็นเนี่ย เป็นรอยอย่างเงี้ย พี่เจ้รู้สึกว่าเจ้ไม่ชอบนะ เจ้จะไปหาทางแก้อยู่ คือมันไม่ได้แบบตึงเข้าไปอย่างนี้นึกออกไหม มันก็ยังมีรอยแบบเนี่ย ถุงตาหนังตาอะไรก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ายังไม่ปลื้มเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปเก็บใหม่นะคะ ก็อ่ะ เอามาแชร์ประสบการณ์เรื่องการทำฟิลเลอร์ การทำโบท็อกซ์นะ ก็มาให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ลองไปเลือกเอาว่าเราจะทำแบบไหน หน้าตาเราจะทำแบบไหนดี แต่ถอกเลือกนิดนึง เลือกตัวยา แล้วก็เลือกอ่ายาในการทำ แล้วก็เลือกคลินิกดีๆ แล้วก็เลือกร้านดีๆที่เราจะไว้ใจได้ แล้วคุณหมอดีๆ หรือว่าคุณหมอให้คำปรึกษาดีๆ คุณหมอโอเค โอเคนิดนึงก็ลองไปเล่นลองไปทำกันดูนะคะ อย่างเจ๊ก็ประมาณได้เท่านี้ <laughs> รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไหม รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไหมทุกคน ก็ประมาณนี้นะ เอามาแชร์ เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ หวังว่าคงจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้เจ๊มารีวิว หรือว่ามาพูดคุยเม้าท์มอยในประสบการณ์ทำความสวยของเจ๊ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ คลิปนี้ไปละ มาเม้าท์มอยพอคร่าวๆพอเป็นกระแสพอให้หายคิดถึงนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดติดตามเจ๊ด้วยกด subscribe ที่มุมขวาให้เจ๊ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆจ้ะ คลิปนี้นานนิดนึงไปละ